Traffic Channel T V Online.
สมาชิกวุฒิสภาพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึงนำทีมคณะอนุกรรมาธิการด้านความปลอดภัยการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภาลงพื้นที่ที่ซาฟารีแก้ปัญหาสิงโตขย่ำเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีคณะอนุกรรมาธิการด้านความปลอดภัยการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภาพร้อมที่ปรึกษาลงพื้นที่ไปยังสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ถนนปัญญาอินทราซอยรามอินทรา หนึ่งร้อยเก้า แขวงสามวาตะวันตกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครเพื่อร่วมตรวจสอบมาตรการด้านความปลอดภัยภายหลังจากเกิดอุบัติเหตุในโซนสัตว์ดุร้ายซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจจากสื่อไทยและต่างประเทศ การลงพื้นที่ในครั้งนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงอาทิเช่น สมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผู้แทนจากกองคุ้มครองพันธุ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชตามอนุสัญญาไซเตรส ดี เอ็น พี เจ้าหน้าที่จากกรมการท่องเที่ยวฝ่ายบริหารของซาฟารีเวิลด์สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยและเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลคันนายาว โดยประเด็นสำคัญของการหารือคือการวางมาตรการเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเกิดขึ้นอีกครั้งซึ่งเบื้องต้นบริษัทผู้ประกอบการได้ประกาศปิดโซนสิงโตและเสือชั่วคราวจนกว่าจะมีการปรับปรุงมาตรการด้านความปลอดภัยให้แล้วเสร็จ พร้อมทั้งเร่งดำเนินการหลายด้านเช่นการเพิ่มเจ้าหน้าที่ประจำรถอย่างน้อยสองคนต่อคันการติดตั้งสิ่งกีดกั้นและตะแกรงในรถให้กับเจ้าหน้าที่การจัดหาอุปกรณ์ควบคุมสัตว์และอุปกรณ์การปฐมพยาบาลรวมถึงการขยายกล้องวงจรปิดให้ครอบคลุมจุดเสี่ยงทั้งหมด นอกจากนี้กรมอุทยานแห่งชาติยังได้สั่งการให้จัดทำแผนเผชิญเหตุเฉพาะกิจควบคุมตั้งแต่การรับมือกรณีสัตว์ทำร้ายการควบคุมสัตว์หลุดการอพยพนักท่องเที่ยวไปจนถึงแผนการสื่อสารต่อสาธารณะรวมถึงให้มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วและระบบรับแจ้งเหตุที่ทันสมัยเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว ส่วนพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึงสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านความปลอดภัยการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภาได้ย้ำว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการกล่าวโทษแต่คือการร่วมมือกันทุกฝ่ายเพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของสวนสัตว์และซาฟารีทั่วประเทศรวมทั้งการรักษาภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยให้เป็นที่น่าเชื่อถือของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกและชาวไทยเอง ทั้งนี้คณะอนุกรรมาธิการยังได้มอบหมายให้ผู้ประกอบการส่งแผนปฏิบัติการด้านความปลอดภัยที่ชัดเจนภายในเจ็ดวันในขณะที่กรมอุทยานแห่งชาติจะต้องจัดทำแนวทางมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับสวนสัตว์ทั่วประเทศภายใน สิบห้า วัน และกองคุ้มครองพันธุ์สัตว์ป่าและพืชป่าตามอนุสัญญาไซเตรส ดี เอ็น พี จะต้องสรุปข้อเสนอเกี่ยวกับการกำกับดูแลสัตว์ป่าดุร้ายภายใน สามสิบ วัน การลงพื้นที่ในครั้งนี้จึงนับเป็นก้าวสำคัญสำหรับการทำงานเชิงรุก เพื่อสร้างความปลอดภัยสูงสุดให้กับนักท่องเที่ยว ควบคู่ไปกับการคุ้มครองสัตว์ป่า และการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับการท่องเที่ยวของประเทศไทย หลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยที่สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ในช่วงเช้าแล้ว คณะอนุกรรมาธิการด้านความปลอดภัยการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภา ได้จัดการประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อยกระดับมาตรฐานด้านความปลอดภัยของสวนสัตว์และซาฟารีทั่วประเทศอย่างเป็นระบบ โดยพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึงสมาชิกวุฒิสภาประธานคณะอนุกรรมาธิการการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภาทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมในครั้งนี้ ได้กล่าวถึงความจำเป็นในการปรับปรุงกฎระเบียบและมาตรฐานความปลอดภัย เพราะกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ไม่เพียงกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน แต่ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยในสายตานานาชาติ ที่ประชุมได้หารือถึงประเด็นสำคัญหลายด้านได้แก่ การกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยขั้นต่ำสำหรับสวนสัตว์และซาฟารีทุกแห่งในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการวางระบบเฝ้าระวัง การฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ควบคุมสัตว์ การกำหนดให้มีแผนเผชิญเหตุที่ครอบคลุมทุกสถานการณ์ ทั้งการควบคุมสัตว์หลุด การดูแลนักท่องเที่ยวและการสื่อสารต่อสาธารณะ การทบทวนการครอบครองสัตว์ป่าดุร้ายในภาคเอกชนและครัวเรือน เพื่อให้เป็นการกำกับดูแลที่มีความรัดกุมและลดความเสี่ยงต่อสังคม การจัดทำรอบตรวจสอบและต่ออายุใบอนุญาตสำหรับสวนสัตว์ โดยยึดตามผลการประเมินความปลอดภัยจริง นอกจากนี้ยังได้มีการหยิบยกประเด็นเรื่องภาพลักษณ์การท่องเที่ยว ที่ได้รับผลกระทบจากตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดการท่องเที่ยวประเทศอินเดีย ซึ่งมีการติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด ดังนั้นจึงมีข้อเสนอให้สร้างกลไกในการสื่อสารเชิงรุก เพื่อยืนยันมาตรฐานความปลอดภัยของประเทศไทย พลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึงได้เน้นย้ำว่าคณะอนุกรรมาธิการจะไม่เพียงมุ่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่จะผลักดันให้เกิดมาตรฐานความปลอดภัยอย่างยั่งยืน ควบคุมสวนสัตว์และซาฟารีทุกแห่งทั่วประเทศ ทั้งนี้ที่ประชุมได้กำหนดกรอบการทำงานร่วมกันอย่างชัดเจน โดยให้กรมอุทยานแห่งชาติเร่งจัดทำแนวทางมาตรฐานความปลอดภัยภายใน สิบห้า วัน และมอบหมายให้กองคุ้มครองพันธุ์สัตว์ป่าและพืชป่าตามอนุสัญญาไซเตรส ดี เอ็น พี ร่วมเสนอแผนปรับปรุงกฎหมายและการขึ้นทะเบียนสัตว์ป่าดุร้ายภายใน สามสิบ วัน เพื่อให้ประเทศไทยมีระบบดูแลความปลอดภัยที่ทันสมัย และเทียบเท่ามาตรฐานสากล การประชุมในช่วงบ่ายของวันนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ ที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความจริงจังและความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และที่สำคัญคือการสร้างความปลอดภัยสูงสุดให้กับทั้งมนุษย์และสัตว์ป่า ซึ่งเป็นรากฐานการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนของประเทศไทย กิติคุณสารคล่อง รายงาน
Traffic Channel T V Online.